สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เรามาดูสถานที่แรกกันนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ พื้นที่อุทยานแห่งชาติตั้งอยู่ในเขตเทือกเขาเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นเทือกเขาที่วางตัวในแนวเหนือและใต้ และเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ ความสูงโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ยอดสูงสุดคือบริเวณเขาแค สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ หนึ่งพันยี่สิบแปด เมตร เนื่องจากภูเขาบริเวณนี้เป็นภูเขาหินทราย ลักษณะของภูเขาจะเป็นภูเขายอดตัด หรือมีที่ราบบริเวณยอดเขา แต่บริเวณร่องเขาจะลึกและมีความลาดชันสูง เนื่องจากหินทรายเป็นหินที่ให้ต่อการถูกกัดเซาะ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของลำน้ำที่สำคัญหลายสาย เช่น ห้วยเข็กใหญ่ ห้วยเข็กน้อย ลำน้ำทุ่ม คลองชมพู คลองน้ำปอย คลองวังสายทอง และห้วยกอก เป็นต้นค่ะ ค่ะ เรามาดูสถานที่ที่สองกันนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งที่ สี่สิบแปด ของประเทศ และนับเป็นแห่งที่ สิบสี่ ของภาคเหนือ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งตั้งครอบคลุมพื้นที่รอยต่อของสามจังหวัดคือ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย และอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ภูหินร่องกล้า อันเป็นแหล่งกำเนิดของประวัติศาสตร์การสู้รบอันยาวนาน เป็นวีรกรรมของนักรบไทยที่เกิดขึ้นณที่นี่ ตลอดจนสภาพสิ่งก่อสร้างในอดีตได้ถูกบันทึกเก็บรักษาไว้ค่ะ ค่ะมาสถานที่ที่สามกันนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ มีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในท้องที่อำเภอชาติตระการและอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก สภาพทั่วไปเป็นป่าอุดมสมบูรณ์และธรรมชาติที่สวยงาม น้ำตกชาติตระการหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่า น้ำตกปากรอง เพราะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านปากรอง หน้าผาสูงชันที่มีสีสันผิดแปลกกันเป็นร่องรอยของศิลปะยุคแรกของมนุษย์ คือรอยแกะสลักกับแผ่นดิน และจุดชมวิวทิวทัศน์บนยอดเขาสูงสูง มีเนื้อที่ประมาณ สามแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ หรือ ห้าร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร ความเป็นมานะคะ ด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในท้องที่ตำบลนครไทย ตำบลน้ำกุ่ม อำเภอชาติตระการ และอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ได้เสนอผ่านนายประเทืองวิชาญปรีชา ส-สมาชิกสภาแทนผู้ราษฎรจังหวัดพิษณุโลก ขอให้กรมป่าไม้เข้าไปจัดการพื้นที่บริเวณป่าเขาย่าปุก ซึ่งมีน้ำตกสวยงามเป็นอุทยาน เพื่อสงวนทรัพยากรป่าไม้และป่าต้นน้ำของลำแควน้อย ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กองอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้ ได้เริ่มดำเนินการจัดการสำรวจและตั้งวนอุทยานขึ้นโดยใช้ชื่อว่า วนอุทยานเขาย่าปุก ต่อมาในเดือนมีนา พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จึงได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อวนอุทยานน้ำตกชาติตระการ ตามชื่ออำเภอชาติตระการเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูสถานที่ที่สี่กันนะคะ ค่ะ เป็นเขาสมอแครงนะคะ ประวัติความเป็นมา หลักฐานพงศาวดารและตำนานกล่าวว่า แหล่งโบราณคดีเขาสมอแครงเป็นชุมชนโบราณตั้งแต่สมัยพุทธกาล ส่วนหลักฐานโบราณคดีพบว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ร่วมสมัยทวารวดี ลพบุรี สุโขทัย และอยุธยา ค่ะ ลักษณะทั่วไปนะคะ เขาสมอแครงเป็นภูเขาลูกเดียว ตั้งตามแนวเหนือและแนวใต้ มีความวัดสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามสิบ เมตร ด้านใต้มีบันไดและทางรถยนต์ขึ้นไป ซึ่งมีความลาดชันประมาณ หกสิบ องศา บนภูเขามีวัดโบราณประมาณ เจ็ด วัด ตั้งเรียงรายในป่า มีไม้เบญจพรรณจำพวกเต็งรัง ตะแบก ส่วนรอบๆนะคะ เขาสมอแครงจะพบร่องรอยชุมชนโบราณ และวัดโบราณหลายแห่งกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากค่ะ